สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile ครับวันนี้ผมจะมารีวิวกล่องสุ่มในราคา สองร้อย บาทนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกันเลยโอเคครับและนี่ก็คือกล่องสุ่มสองร้อย บาทนะครับก็เหมือนกับหนึ่งร้อย บาทเลยก็คือจะมาในรูปแบบของ กล่องพัสดุเลยนะครับขอปิดชื่อที่อยู่ไว้นิดนึงโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันครับ อ่ะเหมือนเดิมเลยนะครับแกะออกมาแล้วเราก็จะเจอกับ กระดาษแบบนี้โอเคอย่างแรกที่เราเจอนะครับอันนี้จะเป็น Rubik สองคูณสอง นะครับเรามาลุ้นกันว่าอันนี้เราจะมีอะไรบ้าง ข้างในนะครับสิ่งที่เจอในกล่องสุ่มสองร้อยบาทกล่องนี้ ก็จะมีปากกาควง อ่า จะเป็นรุ่นหัวโต้นะครับด้ามอันนี้เนี่ยจะ เพียวๆนิดนึงนะครับหนึ่งด้ามแล้วก็ อันนี้เนี่ยมีการแยกไส้ปากกาเอาไว้นะครับ อ่าเพื่อที่กันหมึกแตกนั่นเอง แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นอ่าอันนี้เป็นสินค้า Flipsmile โดยตรงเลยก็คือ Flip Karambit นั่นเองนะครับ สีขาวเป็นสติกเกอร์ซึ่ง Flip Karambit เนี่ยมีทั้งหมดสามสีด้วยกันก็คือขาวน้ำเงินดำนะครับ ก็อันนี้เป็นของที่อยู่ในกล่องสุ่มสองร้อยบาทในสองร้อยบาทเนี่ยก็จะได้ลุ้นของตั้งแต่ สองถึงสี่ ชิ้นนะครับอันนี้เนี่ย เราได้กันสามชิ้นแต่ว่า ก็จะได้ของดีๆอย่าง Flip Karambit มาด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวพลาสติกนะครับ ทรี ดี Print แล้วก็ เป็น Rubik สองคูณสองนะครับอ่าสรุปกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็เป็น ปากกาควงเราก็จะได้กันทั้งหมดสามชิ้นนะครับอย่างที่เคยบอกไปว่าไม่ต้องห่วงว่าแกะออกมากล่องนึงเนี่ยจะเจอของแบบเดียวกันหมดปากกาปากกาปากกาหรือว่า Rubik ทั้งหมดนะครับเพราะว่ากล่องสุ่ม Skill Toy เนี่ยจะรวมของที่เป็นแนว skill ตั้งแต่สองประเภทขึ้นไปแน่นอนนะครับ อ่าอันนี้ก็จะได้ถึงสามแบบด้วยกันควงปากกา Rubik แล้วก็ควงคารัมบิดนะครับอันนี้ขอไม่แกะรีวิวเนาะเพราะว่าอย่างคารัมบิดเนี่ยเราก็มีคลิปรีวิวกันไปแล้วนะครับทั้งหมดนี้เหมือนเดิมครับเราจะแจกนะครับโดยกติกาเนี่ย ผมจะโพสต์รูปกล่องสุ่มสองร้อยบาทไว้หน้า Fanpage Flipsmile แล้วก็เข้าไปกดแชร์กันเฉยๆแล้วก็แคปไปลงที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนการประกาศผลนะครับเหมือนกับกล่องสุ่มหนึ่งร้อยบาทเลยก็คือกิจกรรมนี้จะหมดวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมนะครับก็คือวันคริสต์มาสนั่นเองแล้วก็ เราจะ จับผู้โชคดีนะครับภายในวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ธันวาคมนะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจกล่องสุ่มนะครับหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทสามร้อยบาทนะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดว่าแต่ละราคาเนี่ยจะได้อะไรบ้างมีลุ้นอะไรบ้างนะครับใครที่ซื้อมาแล้วแกะทำคลิปรีวิวอย่าลืมส่งลิงก์มาให้ที่เพจ Flipsmile ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาคลิปเนี่ยมาโพสต์หน้าเพจให้ทุกคนเลยที่ทำคลิปรีวิวกล่องสุ่มนะครับ ครับจบไปแล้วสำหรับกล่องสุ่ม สองร้อย บาทนะครับ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะหยิบกล่อง สามร้อย บาทมารีวิวให้ได้ชมกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจกล่องสุ่มสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Fanpage Flipsmile เลยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ